สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ นะครับ FC ทุกท่าน หมอลำพูดอะไรออกมาแต่ละอย่างนี่ หนีไม่พ้นตนเองเลยนะครับ FC ทุกท่าน แทนที่จะสงบปากสงบคำพูดของตนเองเอาไว้นะครับ ตนเองก็ไม่สะอาด มีบาดแผลเวอะหวะไปทั้งตัวนะครับ แต่ว่าขยันพูดสร้างประเด็นให้ผู้คนในสังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์สนั่นกันเลยทีเดียวนะครับ FC ทุกท่าน จะพ่นน้ำลายบูดๆอะไรออกมาแต่ละอย่างนี่เข้าตนเองหมดเลยนะครับ หมอลำนางไม่เฉลียวใจของตนเองเลยนะครับ ว่าทำไมนะครับผู้คนในสังคมถึงไม่ชอบนางนะครับ เกลียดนางก็เพราะปากของนางนี่เองนะครับ แกว่งไปหาเสี้ยนนะครับ ขยันนะครับ ขยันสร้างประเด็นให้เข้าตนเอง <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่นางจะสำเนียกนะครับ สงบปากสงบคำของตนเองนะครับ FC ทุกท่าน เข้าตนเองหมดนะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องเงินที่หามาด้วยกันกับอดีตนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับ ฮุบเอาไปเป็นของตัวเอง แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่เคยออกมาชี้แจงใดๆทั้งสิ้นนะครับ FC ทุกท่าน นั่นก็คือการยอมรับนั่นเองนะครับว่าเป็นความจริง ถ้าหากมันไม่เป็นความจริง นางคงเถียงขาดใจแล้วครับ FC ทุกท่าน ล่าสุดเพจบักเปียก CH ก็ได้โพสต์ข้อความว่า รวยแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยล่ะ ไม่ใช่อิจฉาว้าย ใครเขาจะอิจฉาล่ะนะครับ FC ทุกท่าน นี่เลยครับ FC ทุกท่าน ผมว่านะ หากไม่มีเด็กสองคนนั้นนะครับ ผยบ. ก็คงไม่หันหางตาไปแลแน่นอนเลยนะครับ ผมว่านะ เพราะลูกนั่นเองนะครับ เขารักลูกของเขานะครับ ที่อยู่กับนาง ถ้าไม่มีลูกอยู่ด้วยเนาะ รับรองได้เลยนะครับ แม้แต่หางตาเขาคงไม่ชำเลืองไปมองนะครับ เพราะเขาเกลียดอย่างกะขี้นะครับ FC ทุกท่าน ดังคำพูดของผยบ. บอกว่าข้อยขี้เดียดหลาย <laughs> นะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่โพสต์นี้ของบักเปียก CH ได้โพสต์ลงในเพจของตัวเองนะครับ ก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ เราเข้าไปอ่านกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่า เอาหยังมาอิจฉา เหลียวเบิ่งเฮ็ดหยังออกมา แต่ละอย่างก็พอปานนั้น เอาให้มันเลิศ มันอลังการก่อนเนาะ จัดแต่ละงานปานงานโรงเรียนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แกว่งปากหาจุดๆๆ ตลอดเนาะ ป้าข้างบ้านนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาบ่ได้อิจฉา เขาขี้เกียจค่อนประเทศ ตาอยากหัว นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเกลียดกันทั้งประเทศ เอาอะไรมาอิจฉา หลงตัวเองคักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคู่นี้ไม่ใช่เกลียดธรรมดานะ ขี้เดียด ขี้เดียดคักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขี้เดียดคือขี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของบักเปียกนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจักไผอิจฉาเพื่อนเขา เห็นหยอกกันมีแต่เขาสิพา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าริษยาคักคัก เบิ่งทรงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว่าให้เจ้าของบ่คะแอดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหนื่อยใจกับผู้หญิงคนนี้จังนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสโลแกนประจำจิตประจำใจ อิจฉาคำนี้จะพูดบ่อยมากๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปมของนางคิดว่าคนอื่นเป็นเหมือนตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะพูดยังไงให้เข้าตัวเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตรรกะป่วยๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาคอยดูชีวิตเน่าๆของมึงจมดินอีปึกนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไปอิจฉาหยังน้อ แดกสมบัติเก่าผัวของลูกหาไว้ให้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาไม่ได้อิจฉามึง เขาเกลียดมึงมากกว่าอีเบี้ยวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคำก็อิจฉา สองคำก็อิจฉา จักไผอิจฉาเพิ่น เขาซังเจ้าหญิง เขาบ่ได้อิจฉา หืย นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสุขจริงหรือเปล่าที่เป็นอยู่ ในใจคือต้องการเอาชนะใครหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของบักเปียก CH นะครับ FC ทุกท่าน